เหมือนอย่างว่าปาติโมกขสังวรภิกษุพึงทำให้ถึงพร้อมได้ด้วยศรัทธาฉันใด อินทรีย์สังวร ภิกษุพึงทำให้ถึงพร้อมด้วยสติฉันนั้น เพราะว่าอินทรีย์สังวรนั้นมีสติเป็นเหตุให้สำเร็จถ้าไม่มีสติก็ไม่สำเร็จหรอก เพราะอินทรีย์ทั้งหลายที่ตั้งมั่นแล้วด้วยสติ ท่านอธิบายว่าคืออินทรีย์ทั้งหลายที่สติอันเข้าไปตั้งไว้ก่อนนั่นเทียวตั้งมั่นแล้วโดยเกี่ยวกับการรักษาไว้ นะอินทรีย์ทั้งหลายที่ตั้งมั่นแล้วด้วยสติคือเข้าไปตั้งสติไว้ก่อนแล้ว ตั้งสติไว้ก่อนที่จะเห็นตั้งสติไว้ก่อนที่จะรับอารมณ์แต่ละอารมณ์เลยนะ คือผู้ที่เห็นภายในสังสารวัฏจริงๆเนี่ยนะจะไม่ไปในอโคจรหนึ่งนะ พวกอโคจรเป็นต้นเนี่ยท่านจะตัดไว้ตั้งแต่ปาติโมกขสังวรแล้วเพราะฉะนั้นในเรื่องสถานที่ไปที่มาของท่านเนี่ยจึงคัดได้เมื่อคัดอารมณ์เหล่านั้นได้ก็คัดการเห็นได้ แล้วเห็นแต่ละอารมณ์นี้ก็สงเคราะห์เรื่องศีลลงไปในนั้นหมดแล้วเพราะฉะนั้นท่านตั้งสติไว้เป็นอย่างดีเนี่ยนะทั้ง สติที่เป็นไปกับศีลสติที่เป็นไปกับสมถวิปัสสนาเมื่อตั้งไว้ดีเกี่ยวข้องกับอารมณ์ใดใจก็ไม่ไหลไป
ท่านตั้งสติได้หรือครับ
ถามว่าถ้าตั้งใจพูดได้ก็ตั้งสติได้ สมมติถ้ามาพูดเนี่ยนะตั้งใจพูดได้ไหมนะเราจะตั้งใจพูดเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ตั้งได้ไหม
เพราะธรรมทั้งหลายเป็นอนัตตาเนี่ยท่านตั้งได้เลยครับ
เขาบอกว่าเป็นอนัตตาเนี่ยนะเอายกมือเอายกเนี่ยนะไม่ยกได้ยังไงอนัตตาไหมล่ะเนี่ย เอาลงลง พูดพูดนิ่ง เอาก็ทำได้หมดอะอนัตตายังไง คืออนัตตานั้นก็ต้องแบ่งว่า อนัตตาบางอย่างเป็นกุศล อนัตตาบางอย่างเป็น อกุศลอนัตตาบางอย่างเป็น อัพยากตะคือเป็นวิบากและเป็นกิริยา อนัตตาที่เป็นอกุศลมีโทษพระองค์สอนให้ละโดยถ่ายเดียวทีนี้อกุศลเหล่านั้นนั้นเนี่ยเมื่อเกิดขึ้นก็ล่วงมาทางกายกรรมวจีกรรมล่วงมาทางกายทวารวจีทวารถ้าไม่ล่วงทวารใดทวารหนึ่งก็อยู่ใน มโนทวารอันนั้นมีโทษควรละโดยถ่ายเดียว ในขณะเดียวกันเนี่ยนะกุศลเนี่ยนะทั้ง ล่วงมาทางกายทวารวจีทวารหรือว่ามโนทวารอันนี้ควรเจริญโดยถ่ายเดียวควรทำให้มากถ้าไม่มีพระองค์บอกว่าอัตตะสัมมาปณิธินะตั้งไว้เพื่อให้มีศรัทธาที่ยังไม่มีก็ตั้งเพื่อให้มีเป็นต้นเนี่ยนะคือถ้าปรารภไว้ก่อนแล้วจะเป็นไปตามนั้นเพราะอุปนิสัยที่ตั้งไว้ยกตัวอย่าง เราจะคุยกับใครสักคนเนี่ยนะเราจะพูดด้วยความหวังดีจริงๆนะ ตั้งไว้แบบนี้เลยเราจะเว้นจากทุจริตทั้งหมดในขณะพูดครั้งนี้เนี่ยถ้าตั้งไว้อย่างนี้เดี๋ยวไปพอไปถึงขณะพูดนะถ้าจะล่วงละเมิดจะนึกถึงที่ตั้งไว้ตั้งแต่ต้น อันนี้ก็เหมือนกันที่จะเห็นก็เหมือนกันว่าเราจะเห็นอารมณ์นี้แล้วไม่ให้โลภะโทสะโมหะเกิด แต่ในขณะเดียวกันเขารู้วิธีเจริญกุศลเนี่ยนะไม่ใช่โอ้โหอยู่ๆฉันจะไม่ให้บาปมันเกิดแต่เอ๊ะบุญเป็นยังไงก็ยังไม่รู้เลยอันนี้ก็ยากเหมือนกันอันนี้ตั้งไม่ได้แน่นอน
ก็หมายความว่า ตั้งได้ถ้าเรารู้จักเจริญเราฝึกไว้เราตั้งได้แน่นอน
ถ้าเจริญกุศลเป็นก็เท่ากับตั้งสติเป็นยกตัวอย่างตั้งจิตเพื่อให้มีเมตตาต่อสัตว์ทั้งหลายการทำให้เมตตาไปอย่างต่อเนื่องเขาเรียกว่าตั้งจิตแต่ว่าธรรมชาติของจิตมันก็ เมื่อหมดปัจจัยมันก็หมดแต่ทีนี้การตั้งก็หนึ่งในปัจจัยเพื่อให้ ความคิดต่อๆไปเกิดขึ้นโดยอุปนิสัยปัจจัยนั่นเองนะเพราะอุปนิสัยอันนี้ให้ได้เพราะได้ บอกว่าธรรมะทั้งหลายมีอภิชาเป็นต้นจะพึงไหลไปตามไม่ได้ถ้าตั้งสติไว้นะโลภะก็จะไหลตามไปไม่ได้เพราะเหตุนั้น ภิกษุหวนรำลึกถึงอธิตปริยายสูตรโดยนัยยะว่า ดูกราภิกษุทั้งหลายจักขุนสีถูกนาบด้วยซี่เหล็กที่ถูกเผาร้อนลุกโพลงเกิดมีแสงโชติช่วงยังประเสริฐกว่าการถือเอาซึ่งนิมิต โดยอนุพยัญชนะในรูปทั้งหลายที่พึงรู้แจ้งด้วยจักษุไม่ประเสริฐเลยดังนี้เป็นต้น แล้วเมื่อวิญญาณเป็นไปแล้วทางจักขุทวารเป็นต้นคือวิถีจิตเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะในอารมณ์ทั้งหลายมีรูปเป็นต้นก็ห้ามการถือเอาซึ่งนิมิตเป็นต้น ที่ธรรมะทั้งหลายมีอภิชาเป็นต้นจะพึงไหลไปตาม ไว้ด้วยสติอันไม่หลงลืม ก็จะพึงทำอินทรีย์สังวรนี้ให้ถึงพร้อมได้ เป็นอย่างดี